สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับ เที่ยวไปเต้นไปกับผมนะครับครูฉิงนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาแนะนำพระเอกในช่องเรา เขาเรียกว่าทุกคนที่ได้ติดตามช่องผมคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ พระเอกในช่องนี้นอกจากผมแล้วนะครับ ที่เป็นพระเอกในช่องนี้ก็จะมีนี่ครับป้ามเนี่ยเห็นไหมด้านหลังเจ้าน้องสายลมของเรานะครับ Yamaha Tricity 125 cc เรามาคุยถึงเรื่องข้อดีและข้อเสียของเจ้าน้องสายลมนะครับ Tricity 125 ของผมนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับ ต้องเท้าความก่อน คันนี้นะครับเราใช้มาประมาณ 7 ปีแล้ว ตอนนี้ระยะไมล์นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าไม่รู้เยอะหรือไม่เยอะนะครับ แต่อันนี้เป็นพระเอกที่เวลาผมออกทริปส่วนใหญ่ผมจะใช้คันนี้แหละ CC ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ไปได้ ถ้าใครเห็นและติดตามช่องผมจะรู้ว่าคันนี้คือเพื่อนคู่ใจของผมเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับน้องสายลมของผมกันดีกว่านะครับ Yamaha Tricity 125 นะครับ CC จริงๆแล้ว Yamaha Tricity เนี่ยนะครับ จะมีอีกไทป์หนึ่งด้วยนะครับ เป็น 155 cc เป็นตัวใหม่กว่านี้นะครับ แล้วก็ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยไม่มีขายละนะครับ เป็น rare item ไปเรียบร้อยสำหรับประเทศไทยนะ แต่ญี่ปุ่นหรือต่างประเทศเนี่ยยังขายอยู่เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยไม่นิยมกันนะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นรถแปลกอ่ะ คนก็อาจจะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ เรามาทำความรู้จักกับน้องกันเลยนะครับ หลายคนมักจะถามว่าขี่ยากไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าขี่ไม่ยาก แล้วก็ขี่ไม่ง่าย สรุปง่ายหรือยาก ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า คือคันนี้เป็นรถที่ทรงตัวง่ายนะ แต่น้ำหนักมันเยอะนะครับ เวลาแบบก่อนจะขี่เนี่ย เวลาหักเลี้ยวหรือเวลาจอด หรืออะไรก็ตามหรือเอาขาตั้งขึ้น ผมว่าเนี้ยสำหรับคนที่มีแรงไม่มาก ผมว่าอันตรายนะครับ ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่ขาไม่แข็งแรง ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ หรือเป็นผู้หญิงที่แบบเอวบางร่างน้อย ผมก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะนะครับ ให้หนีไปเลย อย่ามาตรงนี้นะครับ แต่ เมื่อเวลาขี่แล้วเนี่ยมันก็มีความ ปลอดภัยมากๆข้างหน้าจะหนักหน่อยมันจะหนึบเกาะถนนมากๆนะครับทีนี้รู้เรื่องที่ว่าขี่ยากหรือขี่ง่ายแล้วนะครับอันนี้ต้องตัดสินใจเอาเองนะครับมันขึ้นอยู่กับเราแหละว่าถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่แข็งแรง ก็ถือว่าขี่ง่ายแต่ถ้าเราเป็นคนตัวเล็ก ผมว่าก็ค่อนข้างจะลำบากเล็กน้อยก็ต้องไปวัดกันเอาเองนะครับจากตัวเองนะบำรุงรักษา maintenance เป็นอย่างไรเราต้องยอมรับแหละว่าเนี่ยคือเขามี3ล้อใช่ไหมฮะ อะไรที่มันมากกว่าชาวบ้านอ่ะมันก็จะแพงอย่างเช่น เปลี่ยนยางมันมี3เส้นนี่มันก็ต้องแพงกว่า2เส้นอยู่แล้วเรื่องของโช้คนะครับก็ถ้าเกิดจะซ่อมหรือเซ็ตน้ำมันหรือเซ็ตโช้ค มันมีโช้ค3จุดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วแต่เรื่องโช้คเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเสียนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเซ็ตเลยใช้เดิมๆอยู่ตลอดเวลาส่วนยางเนี่ยก็3เส้นอ่ะเอางี้ดีกว่า ต้องบวกเพิ่มไปอีก1เส้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ เป็นเรื่องของคำว่า maintenance นะครับส่วน อย่างอื่น ก็เหมือนรถออโต้ทั่วไปนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีก็ 300-400 ก็ไม่ต่างอะไรกับพวก NMAX นะครับ Aerox นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องเขาเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Yamaha Mio ด้วยซ้ำนะครับเป็น Mio ตัวเหมือนแบบเป็นตัวล่าสุดของ Mio ครับตัวสุดท้ายนะ เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นการ maintenance สายพาน เม็ดชามอะไรพวกนี้ปกติครับไม่น่ากลัวอะไร ถ้าถามถึงเรื่อง maintenance นะ ไม่น่ากลัวอะไรครับบอกเลยอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมากกว่าชาวบ้านคือเรื่องของเบรก เพราะเบรกมีเบรกซ้ายเบรกขวานะครับข้างหน้าแล้วก็มีข้างหลังด้วยก็มีเบรกเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรรับได้ฮะเปลี่ยนทีตอนนั้นจำได้ว่า700 บาทนะครับไม่แพงครับไม่แพง โอเค ทีนี้ เรามาดูข้อดีและข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีข้อแรกนะครับผมบอกเลยนะครับว่า เบรกมั่นใจมากปลอดภัยสุดๆนะครับ ไม่มีฉลับอะเวลาแบบขับไปเร็วๆแล้วต้องเบรกเร็วอีดนะแบบสองล้อมันเกาะอยู่เลยจึ๊กอย่างนี้เลยนะมันไม่ต้องกลัวเรื่องของแบบปื๊ดถลายออกไปอย่างเงี้ย เพราะว่าล้อหน้ามี2ล้อไงเบรกแบบ ผมบอกเลยโคตรมั่นใจเลย แม้กระทั่งตัวเนี้ย ไม่มี ABS นะครับ ยังปลอดภัยมากๆแบบขี่แล้วโคตรมั่นใจเลย มั่นใจมากๆนี่คือข้อดีข้อที่1นะครับข้อดีข้อที่2นะครับ ถึงแม้ CC เขาจะน้อยนะครับแต่ torque เขากำลังตอนต้นนะกำลังต้นช่วงต้น ก็ไม่น้อยนะครับไม่ขี้เหร่นะครับมันสามารถ พาผมขึ้นไปเนินที่มันยากได้หลายเนินเลยนะครับ คือตั้งแต่ขี่มาเนี่ยถ้าใครติดตามช่องผมมาไปไล่ดูนะ ไปที่ยากๆมาเยอะแล้ว มีอยู่แค่ที่เดียวที่มันขึ้นไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็คือดอยสอยมาลัยนะครับเป็นเนินรับแขกของดอยสอยมาลัยนะ นอกนั้นผมไปเขากระโจมก็แม้กระทั่งกอเซโลเขาสวรรค์เขาเทวดามันขึ้นได้หมดนะครับผมขึ้นไปหมดแล้วนะครับถือว่า ไม่เลวเลยถึงกำลังจะน้อยแต่ torque เขาใช้ได้นะครับ โอเคครับ ข้อดีข้อต่อไปข้อที่ 3 นะฮะ ความที่มันมี 2 ล้อเนี่ย ข้อดีของ 2 ล้อหน้าของ Tricity ตัวนี้ฮะ คือมันเป็นอิสระ มันสามารถขึ้นเนินได้ปรึ๊กขึ้นอย่างนี้ แล้วขึ้นต่อ คือมันสามารถขึ้นเนินหรือขึ้นที่ที่มันเป็น step อะครับ ผมว่าเอาจริงขึ้นได้ง่ายกว่า 2 ล้อด้วยซ้ำนะ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆ ก็ดูจากที่ในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้นะครับ เวลาเราขึ้นเขา เราไปเจอหลุม หรือเราไปเจอเนินบางเนินที่มันเป็นแบบขรุขระ มันก็จะขึ้นไปตึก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 ผมว่าอันเนี้ยคือเป็นข้อดีที่แบบดีมากๆ แล้วยิ่งเวลาลงเนินนะ มันมั่นใจมันไม่ถลายออกข้างไง ไปดูคลิปที่เราไปกอเซโลครับ เราปล่อยไหลลงมาโดยที่เราไม่สตาร์ทรถด้วยนะครับ คือใช้คำว่าประหยัดทรัพยากรเรื่องของคลัตช์ไปด้วย มันลงได้แบบสบายมากเลยอะแบบไม่มีแถไม่มีไถมันโคตรดีเลย ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆสำหรับ 2 ล้อหน้าตัวนี้ครับ ประทับใจสุดๆ โอเค 3 ข้อดีไปแล้ว ทีนี้เรามาพบกับเรื่องเขาเรียกว่า มาคุยกันถึงเรื่องข้อเสียบ้างนะครับ แน่นอนแหละ ทุกอย่างมันมีดีแล้วมันก็มีเสีย มันไม่มีอะไรที่มันแบบดี perfect ทั้งหมด 100%นะครับ มันต้องมีดีและมีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลย ข้อเสียอย่างแรกคือ CC เขาน้อยนะครับ ความที่ CC น้อยเนี่ยตั้งแต่แรกไปแล้ว ผมจะบอกว่าต้นนะเขาก็จัดอยู่ระดับหนึ่งมี torque ที่แบบจะพาขึ้นเนินได้ แต่เวลาเราออกทริปไกลๆเนี่ย คือความที่มัน CC น้อยนะครับ แล้วก็การวิ่งเขาเรียกว่า ความเร็วสูงสุดของเขาดีกว่านะครับ เต็มที่คันนี้นะครับ ได้ 100 เต็มที่แล้วนะ แบบไปยาวๆเลยนะ แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เขาทำได้โดยที่แบบการออกทริปที่เราไปออกทริปนะครับ ก็ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะครับ อาจจะมีแบบช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงของ stream ลมอยู่ในอุโมงค์ลมหลังรถคันอื่น ก็จะไปได้สัก100บางทีมันไปได้ถึง105เลยนะเว้ย มันไปได้เหมือนกันนะ มันไม่ขี้เหร่นะครับ แต่สำหรับคนที่รีบเร่งรีบมากๆ ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะมันไปได้เท่านี้แหละ แต่ถามไปได้ไหมก็ไปได้นะครับสำหรับคนไม่รีบแล้วมันปลอดภัยไงเนาะ top speed มันได้ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเหนื่อยกว่ารถใหญ่นิดนึงใช้คำนี้นะจ๊ะโอเค ต่อไปเป็นข้อที่2นะครับ ข้อเสียข้อที่ 2 คือน้ำหนักรถมันเยอะ ความที่น้ำหนักรถมันเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคกับหลายเรื่องนะครับ คือ 1 คืออย่างที่บอกเป็นเรื่องของ ทางชันมากๆเนี่ยโอเคถึง torque มันจะสูงอะแต่น้ำหนักมันเยอะมากๆเวลาเราจะบรรทุกอะไรไปเราก็ต้อง จัดสรรและคิดให้มันดีๆเลย เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะมากมันแบก CC มันแบกน้ำหนักตัวมันค่อนข้างลำบากนิดนึง นะครับต้องคิดระวางแผนดีๆ ก็ ปกติแล้วรถ 125 cc น้ำหนักจริงๆ มันก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเนาะประมาณนี้ บวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่คันนี้ Tricity ผมเนี่ยน้องสายลมผมเนี่ย มันไปถึง 155 กิโลเลย นะครับ <laughs> ถือว่าเป็นรถ 125 cc ที่ค่อนข้างหนักมากๆ อีกนิดเดียวก็จะเท่า Forza ละ Forza นี่180 โลหรือ 170 โลนะ ผมจำไม่ผิดนะตัว Forza 1ของผมนะครับ นั่นนะคืออุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับได้นะครับ ถ้าจะใช้เขา เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับผมข้อเสียข้อที่ 3 นะฮะ หาที่ maintenance ยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นรถแปลกหลายที่นะครับ อาจจะ กังวลนะครับ ไม่กล้า อย่างเช่นพวก maintenance เรื่องของโช้คหน้า ล้อหน้าหรืออะไรก็ตาม อะไรที่มันแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะนะฮะ อันเนี้ยคนก็จะกังวลแล้วว่า เอ๊ยยังไงอะไรยังไงเวลาเราไป ทำอู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นล้างชุดข้าง ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนสายพาน อะไรแบบเนี้ย ไม่ยากครับ ก็ทั่วไปปกติทุกที่ทำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะออกทริปแต่ละครั้งอะไรที่มันยากๆอ่ะที่มันซ่อมยากอ่ะ ผมก็จะชิงไปทำก่อนเลย เพื่อความปลอดภัยนะครับ เช็คยางก่อนนะฮะ เช็คโช้คก่อน แค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีปัญหานอกนั้นเราก็ ไปว่ากันช่าง เอาดาบหน้าได้นะครับ ไปซ่อมเอาดาบหน้าได้ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือข้อดี 3 ข้อและข้อเสีย 3 ข้อสำหรับผมนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะ เจอข้อดีและข้อเสียไม่เหมือนกันจริงๆผมรับมันได้อะ รับข้อเสีย 3 ข้อนี้ได้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยขับรถคันนี้บ่อยมาก ใช้คำว่าขี่รถคันนี้บ่อยมากดีกว่านะครับ คือมันเป็นเรื่องประทับใจละกันสำหรับรถคันนี้นะครับ หนึ่งคือรถคันนี้ขี่แล้วมันรู้สึกปลอดภัย ปลอดภัยมากๆนะครับ ถึงท่านั่งมันจะแบบดูไม่สบายมากเท่ากับฟอร์ซ่านะ แต่ก็แปลกนะ มันไม่เมื่อยนะ มันนั่งแล้วมันขี่ได้แบบยาวๆเลยก็แปลกดี นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ อีกสุดท้ายเรื่องที่ประทับใจมากๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่เป็นมิตร กับเพื่อนร่วมทางใช้คำนี้ดีกว่า ไปไหนมาไหนทุกคนก็จะถามหมดเลยว่า เป็นไงบ้างครับพี่ครับ สบายไหมขี่เป็นยังไงใช้คำว่ามีเรื่องได้คุยกันดีกว่า ส่วนหลายๆ ครั้งนะครับ เวลาขี่ไปผ่านโรงเรียนหรือเจอเด็กๆอ่ะ จะมีความเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นตลอด มันจะเห็นความแบบ ความน่ารัก ความไร้เดียงสาของเด็ก ความแบบความใสๆของเด็ก ที่เขาแบบปล่อยออกมาตกใจออกมาสงสัยออกมา งงงวยออกมาเดินวนซ้ายวนขวาดูรถอยู่นั่นแหละ นะครับ มันทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันน่ารักดี แล้วเราก็มีเรื่องคุยกับเขานะครับ บางครั้งผมยังแอบถ่ายวิดีโอน้องๆ พวกนี้อยู่เลย เพราะว่า ผมรู้สึกว่า มันน่ารักดี มันเป็นมิตรกับผู้คนน่ะ ยิ่งเวลาเข้าด่านนะ ที่ว่าตรวจรถอ่ะไม่มีตรวจยิ้ม ยิ้มตลอดแล้วก็ เป็นไงครับ ขี่สบายไหมครับกลายเป็นแบบ เข้าด่านออกด่านง่ายว่ะ โคตรเจ๋งเลย นี่แหละครับ ผมกับเพื่อนร่วมทางที่เขาเรียกว่าเป็นพระเอกของผมในช่องนะครับ คือนี่ครับน้องสายลม Yamaha Tricity แล้วคุณล่ะฮะ มีพระเอก เพื่อนคู่ใจ ของคุณหรือยัง นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ถือว่าพอแค่นี้ปิดทริป ไม่ใช่ปิดทริปดิ ปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ หวังว่าการรีวิวน้องสายลมนะฮะ Yamaha Tricity 125cc คันนี้นะครับ ก็ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ มอง และหา ตอนนี้มันไม่มีมือหนึ่งแล้ว มันมีมือสองก็ เลนส์อยู่ที่ 25,000 ถึง 35,000 30,000 ปลายๆนะครับสำหรับตัว 125 นะครับ ก็อยู่ที่สภาพ นะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการชมคลิปนี้แล้วยังไง เตรียมตัวฮะ เดี๋ยวหน้าฝน หน้าร้อนเราอาจจะ เก็บตัวอยู่ที่บ้านเพราะเราตั้งใจลดน้ำหนักเราเยอะขึ้นเยอะระดับหนึ่งนะครับ เราอยากจะเอาลงสัก 5 กิโล ผมเชื่อมั่นว่าน่าจะลงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราก็ฟักตัวอยู่บ้านในการลดน้ำหนักและออกกำลังกายและคุมอาหารนะฮะ และเดี๋ยวหลังจากนี้หน้าฝนเราจะออกไปตะลุย หน้าฝนกันนะครับ ผม plan ไว้เบาๆนะฮะว่า จะไปดู นาขั้นบันไดนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะครับ ยังไงก็ฝากกด เข้าไปดูคลิปเก่าๆของเราด้วยนี่ฮะพระเอกของเราครับน้องสายลมอะแล้วก็ผมด้วยนะครับครับ อย่าลืมนะครับ ใครชอบก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไปด้วย ถ้า ชอบมากก็แชร์ไปด้วย ยิ่งดี โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ bye bye เฮ้ยยังไม่ได้เต้นเลยคลิปนี้ โอ้ อู้อู้อู้ เออ <laughs> ปู๊ bye bye ครับ